ติดมึนงงจนมาถึงรอบ 6 เลยนะครับคุณผู้ชมครับสังเกตว่าแค่ตีธรรมดาครับ อันนี้แค่ตีธรรมดานะครับ damage เป็นแสนครับคุณผู้ชม เนี่ย damage เขาแรงมากๆเลยนะ เห่านะเห่าเห่าห้องห้องสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ผมเนครอสคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแปลสกิลหนวดดำแต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ combo ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะเนครอสจะยกตัวอย่าง combo แค่ไม่กี่ combo ที่จะให้ใช้งานกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยนะ ตัวละครหนวดดำนะครับ เป็นตัวละครสาย damage นะครับ ซึ่งเป็นสาย damage ที่แรงมากๆเลย damage ของเขาแรงกว่าหนวดขาวอีกนะ ไม่ว่าจะเป็น damage เดี่ยวหรือ damage หมู่ตัวละครนี้โหดจัดมากๆครับ และแค่การโจมตีปกติของเขานะครับ ก็สามารถฆ่าตัวแท้งหนาๆอย่างบิ๊กมัมหรือว่ากราฟหนุ่มเลยก็ว่าได้นะครับ โดยตัวละครหนวดดำนะครับจะโจมตีศัตรูที่อยู่แถวหน้าสุดของแผนการรบนั่นเองนะครับ อย่างเช่นแผนนี้นะครับ ตัวละครที่อยู่หน้าสุดของแผนการรบก็คือเลข1ตรงนี้นะ ตัวละครหนวดดำก็จะโจมตีคนที่อยู่ตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ เอาล่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิลเสริมหรือว่าสกิลทีม support ของตัวละครหนวดดำกันเลยนะครับ สกิลแรกนะครับจะปลดล็อกตอนเลเวล 70 ลดพลังโจมตีของศัตรูทั้งหมดลง 8%นะครับ และสกิลที่2นะครับเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้กับทีมเรา 4%ต่อ 1 รอบนะครับ ซึ่งสามารถสะสมได้สูงสุดถึง 6 stack นั่นเองนะ หรือสามารถสะสมได้สูงสุดถึง 24%เลย และสกิลที่ 3 นะครับ ตัวละครในแถวที่ 4 ก็คือแถวสุดท้ายนะครับ damage ที่ทำได้อาจจะติด critical ตรงนี้เนคอสแปลแล้วก็ค่อนข้างงงนะครับ มีหลายส่วนเลยที่เนคอสแปลแล้วค่อนข้างงง แต่เนคอสจะแปลออกมาให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิลใช้งานกันเลยนะครับ เรามาดูที่สกิลแรกนะครับ สกิลนี้มีชื่อว่า Dead Shot นั่นเองนะครับ เป็นสกิลโจมตีเดี่ยวนะครับ ใช้ทั้งหมด 4 soul บวกกับ 1 soul ที่เป็น passive นะครับ ในส่วนของ passive ถ้าหนวดดำแบ่งความเสียหายให้กับเป้าหมายอื่น ความเสียหายที่แบ่งนั้นจะลดลง 100%จนถึงรอบถัดไปของหนวดดำนั่นเองนะครับ และสกิลต่อมานะครับจะเป็นสกิลใช้งานเช่นเดียวกันเลยนะ อันนี้จะเป็นสกิลหมู่นะครับ ชื่อสกิลว่า River Hell นะครับ จะใช้ soul ทั้งหมด 4 soul บวกกับ 1 soul เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ passive มีโอกาส 50%สุ่มลด status พลังโจมตี พลังป้องกัน และความเร็วของศัตรูลง 1 อย่างนะครับ เป็นเวลา 2 รอบนั่นเอง ซึ่งไม่ได้กำหนดไว้นะครับว่าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์นะ และสกิลต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของสกิล cutscene นะครับสกิลนี้มีชื่อว่า Dark Ball นั่นเองนะครับเป็นสกิลโจมตีหมู่นะใช้ 4 soul บวกกับ 1 soul ที่เป็น passive นะครับรวมทั้งหมดก็จะเป็น 5 soul นะ ในส่วนของ passive สกิลนี้นะครับค่อนข้างดีเลยนะ หากศัตรูมีความเร็วต่ำกว่าหนวดดำในรอบนี้ศัตรูที่มีความเร็วต่ำกว่าหนวดดำนะครับจะถูกใบ้สกิลนะ และไม่สามารถใช้งานสกิลได้ แต่ ultimate ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ และสกิลต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของสกิลเลเวล10 ตรงนี้เลย อันนี้จะเป็นสกิลใช้งานเหมือนกันนะ ใช้ 4 soul บวก 1 soul กับที่เป็น passive นะ สกิลนี้จะเป็นสกิลโจมตีศัตรูแนวตั้งที่ติดกันบนล่างนะครับ ซึ่งรูปแบบของการโจมตีสกิลนี้นะครับ หากหนวดดำโจมตีตัวละครศัตรูที่อยู่ตรงหมายเลข 11 นะครับ ศัตรูที่อยู่ตรงหมายเลข 10 หรือศัตรูที่อยู่ตรงหมายเลข 12 ตรงนี้นะ ก็จะโดน damage ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหนวดดำโจมตีศัตรูที่อยู่ตำแหน่งข้างบนตรงนี้นะครับ หรือว่าตำแหน่งเลข 10 ตรงนี้เนี่ยศัตรูหมายเลข 11 ก็จะโดน skill นี้ไปด้วยนะ แต่ว่าศัตรูที่อยู่หมายเลข 12 อันนี้จะไม่โดน skill นะครับ ในส่วนของ passive นี้นะครับ หนวดดำจะได้รับเอฟเฟกต์คุ้มกันการโดนลบออกจากสนามจนถึงรอบถัดไปของตัวเองนะ skill นี้นะครับจะเป็น skill แก้ทางหนวดขาว แก้ทางบิ๊กมัมและก็แก้ทางในส่วนของฟูจิโทระด้วยนะ พวกตัวละครที่มี skill ยกออกจากสนาม ตรงนี้จะไม่สามารถยกหนวดดำออกจากสนามได้นะครับ แต่ว่า damage ก็ยังเข้าปกตินะ เรามาดู skill ต่อมากันบ้างครับ skill นี้จะเป็น skill ติดตัวเลเวล 10 นะ ชื่อ skill ว่าสสารแห่งความมืด เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ หนวดดำจะได้รับ stack ป้องกันความมืด 6 stack นะครับ แต่ละ stack จะลดพลังโจมตี และอัตรา critical ของศัตรูลง 15% และลดโบนัสความเสียหายของศัตรูลง 25%นะครับ โดยเอฟเฟกต์นี้นะครับศัตรูจะไม่สามารถป้องกันได้นะ หากหนวดดำทำการฆ่าหรือว่าจบรอบของหนวดดำจะลด stack ป้องกันแห่งความมืดลง1 stack นะครับ ความสามารถนี้จะหายไปหากหนวดดำถูกฆ่าตายนั่นเองนะ เรามาดู skill ต่อมากันเลยครับ ในส่วนของ skill ต่อมาจะเป็น skill ติดตัวเช่นเดียวกันนะครับผม skill นี้มีชื่อว่าผลยามิยามินะ เมื่อ stack ป้องกันความมืดลดลง1 stack จะได้รับ stack การหวนคืนจากความมืด1 stack นะครับ แต่ละ stack จะเพิ่มพลังโจมตี 3%อัตราการบล็อก พลังในการบล็อก โบนัสพลังป้องกัน 5% damage critical โบนัสความเสียหาย 10%และพลังชีวิตสูงสุด 20%นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเนคอสขอคั่นแป๊บหนึ่งนะครับ ขออธิบายในส่วนของ skill สสารแห่งความมืดกับผลยามิยามิหน่อยนะ ซึ่ง skill สสารแห่งความมืดนะครับ skill นี้จะมีความสามารถเพิ่ม debuff ให้กับศัตรูนั่นเอง ซึ่งศัตรูก็จะโดนลด status ต่างๆ ลงนั่นเองนะครับ แต่ว่าในส่วนของ skill ติดตัวผลยามิยามิ skill นี้จะเป็น skill เพิ่ม buff ให้กับหนวดดำนั่นเองนะครับ ซึ่ง status ที่เพิ่มมาก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของ skill นี้นะ เรามาดู skill ต่อมาเลยนะครับ skill ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill ultimate นะ skill นี้มีชื่อว่า Dark Water Crazy นะครับ เป็น skill ultimate โจมตีหมู่ ในส่วนของ Passive Skill นะครับ จะสุ่มลด 6 status ดังต่อไปนี้ พลังโจมตี พลังป้องกัน ความเร็ว อัตรา critical damage critical พลังในการบล็อก อัตราบล็อก การหลบหลีก โบนัสความเสียหาย โบนัสพลังป้องกัน damage ธาตุ พลังป้องกันธาตุ โบนัสการ heal พลังในการ heal 40%เป็นเวลา 2 รอบนั่นเองนะครับ ซึ่ง status ที่กล่าวมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ แต่จะสุ่มเพิ่ม debuff แค่ 6 status เท่านั้นนะครับสำหรับ skill นี้นะ เรามาดู skill ต่อมาเลยนะครับ skill ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill cutscene นะ skill นี้มีชื่อว่า Dark Destroy นั่นเองนะครับ เป็น skill cutscene โจมตีเดี่ยวนะครับ และในส่วนของ passive นะครับ เมื่อใช้ skill นี้ฆ่าศัตรูได้ หากศัตรูที่ฆ่าเป็นผู้ที่กินผลไม้ปีศาจจะเพิ่มพลังโจมตี และพลังโจมตีธาตุแต่ถ้าหากศัตรูที่ฆ่าไม่ใช่ผู้ใช้พลังผลไม้ปีศาจจะเพิ่ม damage critical แทนนะครับ แต่ถ้าเป็นการต่อสู้ใน PVE เมื่อฆ่าศัตรูได้จะได้รับทั้งพลังโจมตี พลังโจมตีธาตุและ damage critical จนจบเกมนั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของ skill ต่อมาเลยนะครับ skill ต่อมาจะเป็น skill ติดตัวเลเวล50 หรือว่า skill 6 ดาวนั่นเองนะครับ skill นี้มีชื่อว่า Dark Water นั่นเองนะครับ มีผลแค่ 1 ครั้งต่อการต่อสู้ หากหนวดดำถูกฆ่า หนวดดำจะบังคับศัตรูที่ฆ่าหนวดดำจบรอบของตัวเองทันทีนะครับ และคืนชีพให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ตายไปทั้งหมด แต่เพื่อนร่วมทีมที่คืนชีพขึ้นมาจะไม่สามารถใช้ skill แปลงร่างได้นั่นเองนะ และเพิ่มความเร็วกับพลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีม 20%และเพื่อนร่วมทีมจะสามารถสร้าง damage ธาตุความมืด 50%จาก damage ที่ตัวเองสร้างขึ้นได้นะครับ และถ้าหากหนวดดำถูกฆ่าโดยไม่ได้อยู่ในสถานะ Crazy Kill ภายใน 2 turn หนวดดำจะคืนชีพกลับขึ้นมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเนคอสจะอธิบายนะครับว่าสถานะ Crazy Kill เนี่ยคืออะไรนะ เรามาดูที่ skill ต่อมาเลยนะครับ skill ต่อมาจะเป็น skill ใช้งานนะ ซึ่ง skill นี้มีชื่อว่า Dark Bomb เป็น skill โจมตีหมู่นะครับ และในส่วน passive ของ skill นี้นะครับ จะเพิ่มโบนัสความเสียหาย 100%และ stack ป้องกันความมืดแต่ละ stack จะเพิ่ม damage ธาตุให้กับ skill นี้ 50%สูงสุด 250%นะครับ หลังจากที่เปิด passive skill Dark Bomb นะครับเนคอสบอกเลยว่า skill เนี่ยแรงขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เรามาดูที่ skill ต่อมากันบ้างครับ skill ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill level 60 หรือว่า skill 8 ดาวนั่นเองนะครับ skill นี้มีชื่อว่าจักรพรรดิคนใหม่ เมื่อ stack การหวนคืนจากความมืดครบ 6 stack หรือเมื่อคืนชีพขึ้นมาครั้งแรกนะครับ แต่ว่าจะเป็นการคืนชีพของผล skill 6 ดาวของตัวละครตัวนี้นะครับ เนครอสยังไม่แน่ใจว่าถ้ามันโก้ชุบชีวิตตัวละครหนวดดำขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย จะสามารถเข้าสู่สถานะ Crazy Kill ได้หรือเปล่านะ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าหนวดดำคืนชีพขึ้นมา หรือว่าสะสม stack การหวนคืนจากความมืดครบ 6 stack นะครับ จะเข้าสู่สถานะ Crazy Kill status ทั้งหมดของความสามารถการหวนคืนจากความมืดก็คือ status ต่างๆ ของความสามารถ skill level 30 นะครับ ซึ่ง status เหล่านี้จะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะ แต่จะลดลงครึ่งหนึ่งเมื่ออยู่ในการต่อสู้ PVE และเพิ่มความเร็วอีก 100%นะ และ cooldown ของ skill cutscene ทั้งหมดจะถูกยกเลิก การโจมตีของหนวดดำจะไม่สามารถถูกขัดจังหวะได้ และเมื่อฆ่าศัตรูขณะที่อยู่ในสถานะ Crazy Kill จะโจมตีต่อเนื่องอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ พร้อมได้ soul เพิ่มอีก 5 soul ด้วยครับ เรียกง่ายๆว่าถ้าหนวดดำสามารถฆ่าศัตรูได้นะครับ ก็จะสามารถน็อกรอบศัตรูและโจมตีต่อไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับการไล่ฆ่านั่นเองนะ เรามาดู skill ต่อมากันบ้างครับ skill ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill level 80 นะ ซึ่งจะต้องปลดล็อกเป็น Evolution 3 ก่อนนะครับ จึงจะสามารถอัปเกรด skill นี้ได้ Evolution 3 จะอยู่ด้านนี้เลยนะครับ ซึ่ง skill นี้สามารถเปิดและปิดได้นะครับ หนวดดำจะได้รับ soul เพิ่ม 5 soul และถ้าเปิดใช้งาน skill นี้นะครับ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ หนวดดำจะใช้ skill cutscene Dark Destroy แต่ skill จะไม่สามารถฆ่าศัตรูได้นะ และทุกครั้งที่ใช้ skill cutscene Dark Destroy หากไม่สามารถฆ่าศัตรูได้ จะสุ่มฆ่าเพื่อนร่วมทีม 1 คนนะครับ แต่จะเลือกตัวละครที่อยู่ด้านหน้าที่สุดของตัวเองก่อนนั่นเองนะ ซึ่ง skill นี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เหมือนไม่ดีแต่ว่าดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่ใช้เป็นเนี่ย ซึ่งถ้าเราอัพ skill 6 ดาวแล้วนะครับ บอกเลยว่าถึงเราจะฆ่าเพื่อนร่วมทีมไปยังไงเนี่ย เพื่อนร่วมทีมก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเหมือนเดิมนะ และ skill สุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ skill level 100 นั่นเอง ชื่อ skill มีชื่อว่าผลไม้ปีศาจทั้งสอง เมื่อโจมตีจะสร้าง damage ธาตุความมืด และถ้าฆ่าศัตรูได้จะได้รับพลังโจมตี อัตรา critical โบนัสความเสียหาย 20%โบนัสพลังป้องกัน อัตราบล็อก พลังในการบล็อก อัตราการหลบหลีก 40%ของศัตรูที่ฆ่าได้นะ หากฆ่าศัตรูที่เป็นบอทหรือว่าตัวละครอัญเชิญ จะได้รับ status ดังกล่าวข้างต้น 30%นั่นเองนะ ซึ่ง status ดังกล่าวข้างต้นจะเป็นในส่วนของ status ไอ้พวกตัวบอทหรือว่าตัวละครที่ศัตรูอัญเชิญขึ้นมานั่นเองนะสำหรับในส่วนของการแปลสกิลก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้าง อุปกรณ์เนครอสจะแนะนำแค่ 2 เซต เซตแรกนะครับจะเป็นเซตเลเวล60 นะ เซตอุปกรณ์เลเวล60เนครอสแนะนำแค่เซต cri นะครับผม เซต cri จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ
あらら、
แบบนี้คือเซต cri นะครับ
とうとうここまで。
หลังจากที่ใช้สกิลก็จะมีโอกาสได้ soul คืนนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครหนวดดำนะครับ จะต้องอัพสกิลเลเวล 80 ก่อนนะ ถึงจะมีทั้งหมด 10 soul นะ แต่ถ้าหากอัพสกิลเลเวล 60 หรือว่าสกิล 8 ดาวของไอ้เจ้าตัวหนวดดำเนี่ย หลังจากที่ฆ่าศัตรูได้ก็จะได้ soul เพิ่มอีก 5 soul ด้วยนะ อันนี้ก็จะสามารถฆ่าศัตรูได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ยังมี soul พอที่จะใช้งานสกิลอยู่นั่นเองนะครับ และเซตอุปกรณ์ต่อมานะครับเนครอสก็จะแนะนำในส่วนของเซตที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเซต damage ธาตุนะ ซึ่งเซตนี้จะมีความเร็วค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ เซตนี้สามารถหาได้จากเวลพาร์ทหรือว่าสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ และก็ร้านค้าใน PVP ข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอมโบกันก่อนนะครับ คอมโบแรกนะครับเนคอสจะแนะนำเป็นในส่วนของคอมโบ PVE นั่นเองนะ PVE ก็คือการเล่นกับบอทการลงดันลงด่านอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของสกิลเซตนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลย ให้เราใช้ไปตามปกติเลยนะ หลังจากที่เข้าสู่เกมนะครับ ตัวละครหนวดดำเขาจะใช้สกิล Dark Destroy นั่นเองนะ ซึ่งจะฆ่าเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลของไอ้เจ้าตัวอะไรไม่รู้อะเนคอสจำชื่อไม่ได้นะไอ้ตัวนี้ อ่ะทีนี้เรามาใช้สกิลที่1นะครับ แล้วก็มาใช้ในส่วนของสกิลที่ 2 นะ ตามนี้เลยแล้วก็ตามด้วยสกิล ultimate นะครับสำหรับในส่วนของสกิลตัวละครหนวดดำเซตนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเซตสกิลหนวดดำเซตนี้ใช้ง่ายมากๆเลยนะครับ ให้เราเลือกเอาเลยนะครับว่าเราจะใช้สกิลไหน แต่ขอแค่ว่ามีสกิลเดี่ยว1สกิลแล้วก็สกิลหมู่อีก1สกิลนะครับ คุณผู้ชมจะใช้ในส่วนของสกิลหมู่ที่เป็นสกิล Dark Bomb ก็ได้นะ อันนี้จะเป็นสกิลหมู่ที่มี scale damage ที่แรงมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าตอนนี้ตัวละครฝั่งเราเนี่ยตายค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ และตัวละครหนวดดำของเนครอสเนี่ยก็ได้เข้าสู่สถานะ Crazy Q เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง damage ตอนที่อยู่ในสถานะนี้นะครับแรงขึ้นเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูสกิลที่ 1 ครับ แค่ตีธรรมดาเนี่ยก็เป็นแสนแล้วนะครับคุณผู้ชม ทีนี้เดี๋ยวลองสกิลที่ 2 บ้าง damage เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ สกิลที่ 2 ของตัวละครหนวดดำจะเป็นในส่วนของสกิลโจมตีหมู่นะ สกิลนี้จะเป็นสกิลที่เนครอสใช้อยู่นั่นเอง ซึ่งสกิลนี้มีชื่อว่า River Hell นั่นเองนะครับ หรือว่าสายน้ำแห่งนรกนั่นเองนะครับ ตอนนี้หนวดดำตายแล้ว แล้วก็ชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมเข้ามานะครับ แต่ว่าหนวดดำจะไม่คืนชีพขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัวละครหนวดดำเนี่ยเขาเข้าสู่สถานะ Crazy Q ไปแล้วนะ เขาจะไม่สามารถคืนชีพขึ้นมาได้นะครับผม แต่ถ้าหากหนวดดำตายก่อนที่จะเข้าสู่สถานะ Crazy Q ตัวละครหนวดดำจะสามารถคืนชีพขึ้นมาได้นะ และก็จะเข้าสู่สถานะ Crazy Q นั่นเองนะครับ combo ต่อมานะครับเนคอสจะเอาในส่วนของ skill นี้ออกนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill นี้นะ อันนี้เลย Dark Bomb นะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ combo การ PVP กันบ้างนะครับ เราจะใช้ในส่วนของ skill Dead Shot นะ และก็ skill นี้เลย Dark Ball นะครับผม ตามมาด้วย skill Cutscene skill นี้นะ ซึ่ง skill Cutscene skill นี้นะครับเนคอสค่อนข้างที่จะชอบเลยนะ เราสามารถฆ่าเพื่อนร่วมทีมของเราได้เลย ซึ่งหลังจากฆ่าไปแล้วเนี่ยเพื่อนร่วมทีมของเราก็จะไม่ได้รับ damage นะครับ แล้วก็จะโผล่มาอีกทีตอนที่หนวดดำตายนั่นเองนะ ก็คือ turn แรกเราสามารถฆ่าเพื่อนร่วมทีมได้สูงสุด 2 คน จะเรียกว่าฆ่าก็ไม่ได้นะครับสำหรับตัวละครหนวดดำเรียกว่าเก็บเพื่อนร่วมทีมดีกว่าเนาะ เพราะว่าตัวละครหนวดดำเนี่ยสามารถคืนชีพเพื่อนร่วมทีมได้ แต่ว่าต้องอัพ skill 6 ดาว skill นี้ก่อนนะครับ นี่เลย skill นี้เลยนะ อย่าลืมอัพกันด้วยนะครับ คนไหนที่อัพตัวละครถึง 6 ดาวแล้วเนี่ย skill นี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูในส่วนของ skill Dark Ball ครับ อันนี้จะเป็น skill cutscene นะครับ skill cutscene Dark Ball นะครับจะเป็น skill ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย ตัวละครหนวดดำเนครอสแนะนำให้อัดความเร็วเยอะๆ ถ้าหากความเร็วเยอะได้เปิดคนแรกของทีมนะ ตัวละครศัตรูจะไม่สามารถใช้ skill ได้ทุกตัวละครเลยนะครับ ซึ่ง skill นี้จะเป็น skill ปราบตัวละครที่มีความเร็วต่ำๆและ damage แรงๆนั่นเองนะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสู้กับศัตรูใน turn แรกนะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยนะ ว่าจะใช้ในส่วนของ skill Dead Shot ก่อนหรือเปล่า หรือว่าจะใช้ในส่วนของ skill cutscene Destroy เลย อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะ มันแล้วแต่สถานการณ์ครับ ถ้าหากหนวดดำของคุณผู้ชมความเร็วต่ำกว่าศัตรูนะครับ ซึ่งถ้าศัตรูโจมตีไปแล้วสัก 2 ตัว หรือว่าโจมตีไปแล้วสัก 3 ตัวประมาณนี้นะ เนครอสแนะนำให้ใช้ skill cutscene Dark Destroy นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากความเร็วเยอะๆนะครับเนครอสแนะนำให้ใช้ skill Dead Shot กับ skill Dark Ball นะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า scale damage ของตัวละครหนวดดำตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น skill เดี่ยวหรือว่า skill หมู่ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันหมดเลยนะ จะใช้ skill Dead Shot ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ skill River Hell ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ ซึ่งเนครอสก็จะใช้ในส่วนของ skill Dead Shot บ้างแล้วก็ River Hell บ้าง อันนี้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ โอเคครับ ในส่วนของการแนะนำ combo แล้วก็ skill อะไรต่างๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ คือว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้หลายวิธีมากๆเลยนะ หลังจากที่อัพ skill 8 ดาวและคุณผู้ชมเลเวล 100 แล้วเนี่ยเล่นได้มันมากๆครับตัวละครตัวนี้น็อกรอบแบบฆ่าเอาฆ่าเอาเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำ gem กันบ้างครับ gem นะครับเนคอสจะไม่พูดถึง gem พิเศษนะ เพราะว่า gem พิเศษเนี่ยถ้ามีให้ใส่เลยนะครับผมเรามาดูในส่วนของ gem ธรรมดากันดีกว่าเนาะสำหรับในส่วน gem แรกนะครับเนคอสแนะนำเป็น gem พลังโจมตีนะครับและ gem ต่อมานะครับเนคอสแนะนำเป็น gem เพิ่มความเร็วนั่นเองนะครับ gem นี้เลยนะ gem ต่อมานะครับเนคอสแนะนำเป็น gem เพิ่มอัตรา critical นะครับและ gem ต่อมานะครับเนคอสแนะนำเป็น gem เพิ่มความแรง critical นะครับ และ gem ต่อมานะครับเนคอสก็จะแนะนำเป็นในส่วนของ gem ดูดเลือดนั่นเองนะครับและ gem ต่อมานะครับเนคอสก็แนะนำเป็นในส่วนของ gem เพิ่มพลังโจมตีธาตุนั่นเองนะซึ่ง gem ที่เนคอสกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถปรับแต่งได้เลยนะว่าคุณผู้ชมอยากใส่อะไรก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ใส่ gem ไหนอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับเนครอสจะแนะนำให้คร่าวๆประมาณนี้นะซึ่ง gem นะครับตัวละครตัวนี้มันเป็นสายโจมตีเนครอสเลยแนะนำให้ใส่เป็น gem จำพวกโจมตีเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับเนคอสจะอธิบาย status ที่สำคัญของตัวละครหนวดดำหลักๆอยู่2 status นะว่าไอ้เจ้า status ป้องกันความมืดกับ status หวนคืนจากความมืดอันเนี้ยมันเป็น status รูปแบบไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเนครอสจะปิดในส่วนของ skill level 80 ตรงนี้ก่อนนะโอเคครับคุณผู้ชมสังเกตซ้ายล่างนะตอนนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ stack การป้องกันความมืดนั่นเองนะครับ และหลังจากที่จบรอบเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมก็จะเห็นในส่วนของ stack การหวนคืนจากความมืดนั่นเองนะไอ้รูปคนเนี่ยก็คือ stack ป้องกันความมืดนะครับและไอ้รูปมือที่เป็นความมืดอันนี้ก็จะเป็น stack การหวนคืนจากความมืดนั่นเองนะครับหลังจากจบ1รอบหรือว่าฆ่าศัตรูได้นะครับตัวละครหนวดดำก็จะได้ stack เพิ่มมา1 stack นะซึ่ง stack 2 stack นี้มันจะสลับกันนะครับหาก stack ป้องกันความมืดมี5 stack stack การหวนคืนจากความมืดก็จะมีแค่1 stack นะเพราะว่า limit ของ stack เหล่านี้จะมีทั้งหมด6 stack นะครับผมโอเคครับตอนนี้ตัวละครหนวดดำผมมี stack การหวนคืนจากความมืด6 stack และก็เข้าสู่สถานะ Crazy Q เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกต damage ครับ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะ แต่ damage จะแรงขึ้นมากกว่านี้ถ้าหากผมเปิด skill level 80 นะซึ่ง skill level 80 เนคอสก็ยังไม่เข้าใจ mechanic ของมันนะครับเพราะว่าหลังจากที่เปิดแล้วเนี่ย damage ของหนวดดำจะเยอะขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะแต่ถ้าไม่เปิด damage ของเขาก็จะไม่เยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับคือเนคอสสังเกตดูว่าถ้าเนคอสเปิดนะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยแทบจะติด critical 100% เลยนะแต่ถ้าเนคอสปิดนะครับ damage แทบจะไม่ติด critical เลยนะแต่ damage ของเขาก็ยังแรงอยู่นะครับสำหรับตัวละครหนวดดำนะ คุณผู้ชมดูครับ scale damage ธาตุความมืดเนี่ยเป็นแสนเลยนะ โอเคครับคุณผู้ชมรอบนี้เดี๋ยวเนครอสขอเปิด skill level 80 ไว้นะและก็จะใช้แค่ skill เดียวก็คือในส่วนของ skill นี้นั่นเองนะ River Hell นะครับสำหรับ skill 5 โซนะครับ หลังจากเข้าสู่การต่อสู้ก็เปิดด้วย skill แรกนะครับ Dark Destroy ต่อยหน้าไป1ทีครับและก็ใช้ skill River Hell นะครับสังเกต damage ครับติด critical แทบจะ 100% เลยนะและ scale damage ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆด้วยนะครับ เอาล่ะรอบนี้เพื่อนตายแล้วนะครับและตัวละครหนวดดำก็เข้าสู่สถานะ Crazy Q เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า damage ที่ทำได้จะแรงมากขนาดไหนนะครับเอ้าติดสถานะมึนงงซะงั้นน่ะ ติดมึนงงจนมาถึงรอบ 6 เลยนะครับคุณผู้ชมครับสังเกตว่าแค่ตีธรรมดาครับอันนี้แค่ตีธรรมดานะครับ damage เป็นแสนครับคุณผู้ชม เนี่ย damage เขาแรงมากๆเลยนะ และระดับความโหดของตัวละครตัวนี้นะครับเนครอสเอาไว้ที่นักล่าพระเจ้าหรือว่า God Hunter เลยนะ อันเนี้ยเปิด tier ใหม่เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่ควรที่จะอยู่ tier นี้จริงๆ มันโหดมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเอาเป็น1-1กันเนี่ยตัวละครนี้อาจจะเสียเปรียบนะครับ ก็คล้ายๆกับเพโลนานะ จะต้องมีเพื่อนร่วมทีมถึงจะดึงศักยภาพตัวละครตัวนี้ออกมามากที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งเนครอสต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเนครอสใช้เวลาแปลร่วมๆ2วันเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์ด้วยนะครับ และถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ช่วยแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนครอสขอตัวลาไปก่อนนะครับ เล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
This could be the day I die for you. This could be the day I die for you.